สวัสดีค่ะนักเรียนคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการบวกทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งค่ะ เราจะเริ่มด้วยการพิจารณาการประมาณคำตอบของ สองจุดห้าหนึ่งสี่ บวก สามจุดหนึ่งสี่แปด ในรูปแบบสามแบบนะคะ แบบแรกคือในแบบของจำนวนเต็ม แบบที่สองคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง และแบบที่สามคือทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ มาเริ่มกันที่ถ้าประมาณคำตอบเป็นจำนวนเต็มก่อนนะคะ เนื่องจาก สองจุดห้าหนึ่งสี่ มีค่าประมาณเท่ากับสามนะคะ แล้วก็ สามจุดหนึ่งสี่แปด มีค่าประมาณเท่ากับสามเช่นกัน ทำไมถึงเป็นสาม ถ้าเกิดว่าเป็นจำนวนเต็มนะคะ Kru Bumbim เคยบอกแล้วว่าเราจะมีเลขโดดๆ โดยที่ไม่มีจุดทศนิยมหรือว่าเลขหลังจุดทศนิยมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องเป็นสามแล้วก็สาม เพราะอะไร ตรงนี้เป็นเลขห้า เคยบอกแล้วถ้าเกิดว่าห้าหรือมากกว่าห้านะคะ ก็จะให้เลขจำนวนเต็มด้านหน้าเนี่ยโดดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มากกว่าห้าเลขนี้ก็จะคงที่ เพราะฉะนั้นของเราก็จะต้องเป็นสามแล้วก็สามนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วค่ะว่าสามบวกสามก็คือเอาเลขตรงนี้นะคะ เลขนี้กับเลขนี้นะคะ มาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับหกนั่นเองนะคะ ดังนั้น สองจุดห้าหนึ่งสี่ บวก สามจุดหนึ่งสี่แปด ก็จะมีค่าประมาณเท่ากับหกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนคะโจทย์เดิมค่ะ แต่ว่าเราจะประมาณคำตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ เนื่องจาก สองจุดห้าหนึ่งสี่ เนี่ยมีค่าประมาณเท่ากับ สองจุดห้า สองจุดห้า จริงไหม ก็ให้มาดูนะคะว่าเลขหลังจุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตรงนี้ค่ะ มีค่ามากกว่าห้าหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้มากกว่าห้านะคะ เลขทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็จะต้องเท่าเดิมก็คือ สองจุดห้า ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ สามจุดหนึ่งสี่แปด มีค่าประมาณเท่ากับ สามจุดหนึ่ง เราก็มาดูนะคะว่าเลขหลังจุดทศนิยมตรงนี้เนี่ยมากกว่าห้าหรือเปล่า ถ้าไม่ได้มากกว่าห้านะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ต้องเท่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เราจะได้ สองจุดห้า บวก สามจุดหนึ่ง เท่ากับ ห้าจุดหก มาดูกันนะคะ หนึ่ง บวกกับ ห้า เท่ากับ หก ถูกต้องนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ สาม บวกกับ สอง เท่ากับ ห้า ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ห้าจุดหก ถูกต้อง แล้วคราวนี้นะคะ เราก็จะได้คำตอบ สองจุดห้าหนึ่งสี่ บวก สามจุดหนึ่งสี่แปด มีค่าประมาณเท่ากับ ห้าจุดหก นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคำตอบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะ ต่อไปนะคะ พิจารณาคำตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เนื่องจาก สองจุดห้าหนึ่งสี่ มีค่าประมาณเท่ากับ สองจุดหนึ่งห้า ถูกต้องหรือเปล่า อ่ะ เรามาดูกัน ตอนนี้ตัวเลขหลังจุดทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ สองตำแหน่งคือตรงนี้นะ ก็คือเลขสี่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเลขสี่ไม่ได้มากกว่าห้า ทศนิยมสองตำแหน่งของเราก็จะต้องเท่าเดิมนะคะ และต่อไปนะคะนักเรียนคะ สามจุดหนึ่งสี่แปด มีค่าประมาณเท่ากับ สามจุดหนึ่งห้า ถูกต้องหรือเปล่า เนื่องจากว่าเลขหลังจุดทศนิยมสองตำแหน่งนะคะก็คือเลขแปด เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เด้งตัวนี้ขึ้นไปหนึ่งหน่วยก็จะเป็น สามจุดหนึ่งห้า ถูกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า สองจุดห้าหนึ่ง บวก สามจุดหนึ่งห้า มีค่าประมาณอ่าหรือว่าได้เท่ากับ ห้าจุดหกหก นั่นเองนะคะ ดังนั้นจากคำตอบของ สองจุดห้าหนึ่งสี่ บวก สามจุดหนึ่งสี่แปด ก็จะได้เท่ากับ ห้าจุดหกหก ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาสรุปจริงๆนะคะนักเรียนคะมันก็จะเหมือนกับการบวกทศการบวกเลขปกตินั่นแหละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสี่บวกกับแปดเท่ากับสิบสอง สองทดหนึ่งถูกต้องไหมคะแล้วคราวนี้ หนึ่งบวกกับสี่ทดหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับหกก็คือเลขตรงนี้และคราวนี้ห้าบวกกับหนึ่งเท่ากับหกก็คือเลขตรงนี้และสุดท้ายนะคะ สองบวกกับสามก็จะเท่ากับห้าเห็นไหมคะเหมือนกับการบวกเลขปกติเลยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า คำตอบที่มีค่าใกล้เคียงกับค่าประมาณในข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็ข้อสามที่ทำมาก่อนหน้านี้เลยนะคะดังนั้นนะคะในการเลือกใช้ค่าประมาณพวกนี้นะคะมันจะขึ้นอยู่กับความละเอียดของการนำไปใช้นะแล้วก็เรายังสามารถนำการประมาณไปใช้พิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบได้อีกด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างการหาผลบวกนะคะจากโจทย์ที่ให้มาว่า ห้าจุดสี่หกแปด บวก เก้าจุดหกสองศูนย์ นะคะนักเรียนคะ ตอนนี้แปดบวกศูนย์นะคะอ่ะแปดบวกศูนย์ตรงนี้นะคะก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับแปดอ่าแล้วคราวนี้หก บวกสองเท่ากับแปด หกบวกสี่อ๋อเปลี่ยนสีหน่อยนะ หกบวกสี่เท่ากับสิบใช่ไหมคะก็เป็นศูนย์ทดหนึ่งอ่าคราวนี้เก้าบวกห้าก็เท่ากับสิบสี่ทดหนึ่งก็เป็นสิบห้าคำตอบตรงนี้นะคะ ตัวอย่างการหาผลบวกข้อที่สองนะคะโจทย์ให้มาว่า สองจุดศูนย์สี่ห้า บวก สามจุดหนึ่งสองสาม นะคะนักเรียนคะเราก็มาดูกันเลยนะคะเริ่มจากที่ ห้าบวกสามนะคะตอนนี้อ่ะห้าบวกสามเท่ากับแปดถูกต้องสี่บวกสองเท่ากับหกถูกต้อง ศูนย์บวกหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งนะคะและสุดท้ายนะคะก็คือเท่าไหร่คะสองบวกสามเท่ากับห้าถูกต้องนะคะ ตัวอย่างการหาผลบวกข้อสุดท้ายที่ Kru Bumbim จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ หกจุดสี่เจ็ดหนึ่ง บวก สองจุดสี่สามแปด นะคะเรามาดูกันค่ะ หนึ่งบวกกับแปดเท่ากับเก้านะคะแล้วคราวนี้เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบก็เป็นศูนย์ทดหนึ่งถูกต้องไหมอ่าแล้วคราวนี้นะคะก็จะมาสี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดทดหนึ่งเท่ากับ เก้าและสุดท้ายท้ายสุดค่ะหกบวกสองเท่ากับแปดเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนคะกับในเรื่องของการบวกทศนิยมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเหมือนกับการบวกเลขปกตินี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่านักเรียนใส่จุดทศนิยมถูกตำแหน่งที่เขาให้มา แค่นี้ทุกอย่างก็ถูกต้องแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ อยากจะติดตามคลิปย้อนหลังทั้งหมดก็เข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube Kru Bumbim นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ